พี่ชาย อย่าลืมกดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ ถ้าไม่กดแล้วก็หนูจะงอนพี่ชายแล้วนะ อืม กดจิ กดยังอะ รีบกดนะ ทำไมถึงยังไม่กดล่ะคะ อ๋อ ขอบคุณนะคะมา
ณหมู่บ้านลับแล หมู่บ้านแห่งนี้มีเฮดไซเรนไซเรนเฮดอาศัยอยู่มาดันกู มาดูกัน ว่า คู่หูพาตะลุยจะปราบเฮดไซเรนไซเรนเฮดได้หรือเปล่า โอ้ย ไม่พากแล้ว
ไปไหนไปกันเวลาสักคนไปไว้ไว้ฉันไลอันพาตะลุยไปไหนไปกันเวลาสักคนไปไว้ไว้พาทุกคนไปตะลุยไปตะลุยสถานก็ไปไปล่าท้าผีไม่ใช่ก็ไปในบัตรแล้วก็ไปล่าท้าหมีรู้ว่าผีมันดุก็ยังไม่เท่ากันแล้วจะเสียให้เราจงผีจะน่าจะจัดจะรออะไรกูวิ่งหนีสิไม่ไปสู่ความจริงถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยเข้ามาหนังนั่งอิงเจอผีเมื่อไหร่วิธีแต่นั่นจริงจะเริ่มพวกเราจะผีคุณคุณจะแอนตูดให้ตีแอนให้ตีแอนให้ตีอยากโดนตีแบบเจ็บเจ็บหลอกให้ดีหลอกให้ดีอยากโดนหลอกแล้วเข็ดเคอยากโดนแล้วก็มันหลอกมาแต่ตลอดในวันจริงๆนะไม่ได้อยากมันใช่ก็ทำให้อังก็ตลอดแล้วสัพพนะไม่ก็ผิดหลอกพี่นะไม่แกล้งพี่แค่เยอะทำไมอีกทีตอบให้เราละเกียดเอาไว้ไม่ได้กระจอก
แอมแอมแอม
แฮมพี่มองกล้องมองกล้องพี่มองกล้องมองกล้อง
มองมองอยู่มองอยู่อ่ะ
มองกล้องไม่มองทางมองกล้องไม่มองทางพี่
อะไรของมึงเลยอันโอเค
เปิดเปิดคลิปเปิดคลิป
ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนอวดผีนะครับวันนี้ผมก็มาอ่าล่าท้าผีที่ที่ไหนวะอะไรอัน
จุกรู ที่หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งพี่ที่เขาบอกว่าเขาบอกว่ามี
รับแลรับแลเขาบอกว่าจะมี Siren Head ใช่ปะ
ใช่เขาบอกมี Siren Head ด้วยพี่ไม่รู้ว่าจะมีจริงหรือเปล่า
เออต้องต้องไปดูกันนะครับผมโอเคเก็บกล้องเก็บกล้องเฮ้ย
ได้พี่ได้พี่ไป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 
เก็บเก็บเก็บกล้องเร็วๆ let's go let's go
ไหนพี่หมู่บ้านโอ้นี่ไงพี่ทางเดิน
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยจะมีจริงหรือเปล่า
เฮ้ยแต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆแล้วอ่ะมันจะมีไม้เว้ย
มันอารมณ์เหมือนรั้วป่ะพี่
เอออารมณ์รั้ว แบบ
ไปพี่ไป let's go
เหมือนเหมือนกันสัตว์ร้ายหรือว่าเขากันไซเรนเฮดวะ
หรือเขาอาจจะกันเราก็ได้นะพี่
บ้าป่ะ อืม หูหมู่บ้านหรูจริงหรูจริง
<laughs> จริงพี่เดี๋ยวมันมีตู้กดน้ำด้วยพี่เอาน้ำไหมเดี๋ยวผมกดให้
อ่าเอาเดี๋ยวดิ
มันกดไม่ได้พี่ตู้พังไม่มีไฟ
โอเคโอเค หมู่บ้านกระดานอย่างนี้จะมีไฟได้ไง
สวัสดีครับคุณ
เฮ้มีอะไรเหรอครับ
อ่านี่ใช่หมู่บ้านลับแลที่มีไซเรนเฮดหรือเปล่าครับ
เอ่อเอ้ย
พี่พี่จะถามตรงๆงั้นกันเหรอครับพี่
ใช่ใช่ใช่ครับ
คือ
มีอะไรเหรอครับ
พอดีพวกเราเป็นยูทูบเบอร์ครับ
ใช่ครับ
อืมอ๋อพอดีรู้จักอยู่ครับ เคยเจอพวกคุณใน YouTube อยู่
อ่าคนอวดผีใช่ไหมครับ
แฮ
ฮะ
คนอวดผีใช่ไหมครับ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดูชื่อ
คุณได้ลายเซ็นเปล่าเดี๋ยวผมเซ็นให้เลยเนี่ยผนังบ้านเนี่ย
เอ้า อ่านี่นี่ นี่นี่หลังวรนุชผมอะแชมป์ KRK อะเออ
ใช่ครับ ใช่เลย
อ๋ออ๋ออ่าอ่ารู้ชื่อจากรู้แล้วครับ แต่ไม่รู้ชื่อรายการ
อ่ะ <laughs>
เอ้าเมื่อกี้เพิ่งบอกไปโอ้ แล้วสรุป
คุณดูจริงไหมเนี่ย
เออสรุปไอ
รู
หมู่บ้านนี้มี Siren Head จริงปะเนี่ย
้ เอ่อเอ่อไซเรนเฮดเหรอ
ใช่ครับ
ก็มันผมไม่เคยเห็นนะ
ใช่ใช่
แต่ว่ามันมีพวกชาวบ้านบางส่วนที่เขามาเล่าให้ฟังอ่ะ
อืมเฮ้ยพี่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 
อ๋อ อะไรอะไรอะไร
เมื่อกี้ผมเห็นคนแอบดูอ่ะ
ตรงไหนตรงไหนพูดมา
อยู่นั่นพี่อยู่นั่นพี่พี่ตาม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 
โอเคโอเคโอเค
แต่พี่เมื่อกี้ผมเห็นตรงแถวแถวเนี้ย
แถวไหนวะแถวไหน
ผมว่าต้องออกรั้วพี่ พี่พี่พี่ข้ามมาพี่ข้ามมาเมื่อกี้มีคนอยู่พี่
ใช่เหรอ จริงเหรอ
จริง
กูไม่เห็นเลยเฮ้ย
เอ้า พี่หาย
ไปเถอะไปเถอะมานี่มานี่มานี่
เฮ้ย
ตามมาแล้ว
ได้พี่ได้พี่ไปพี่ค่อยๆข้ามพี่ค่อยๆละค่อยๆละ
โอเคโอเคเดินมาเดินมา เฮ้ยโอ้โหคนเพียบเลยว่ะแล้วดูดิ
โอ้โหชาวบ้าน
เฮ้ยมีแบบมีมี
ทำไมชาวบ้านเดี๋ยวนี้เขา
มีสาววะอยากอยากหาสาวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่าน่าจะมีแบบแหล่งนะพี่แหล่ง
เออต้องมีแหล่งต้องมีแหล่งเอาสาวมานอนด้วยอะไรเงี้ย
ใช่พี่แบบไอ้นี่เลย
feel แฟน feel แฟน
แฟนหกเก้าหกเก้า
นี่บ้านนี่บ้านใครเนี่ย
ไม่ไม่ไม่รู้พี่ไม่รู้น่าจะบ้านชาวบ้านแหละพี่
เดี๋ยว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 ถามอ่ะ
พี่มีคนเต็มเลยพี่
คุณหัวแดงครับคุณหัวแดง
สวัสดีครับ
ครับผม
พอดีผมจะมาเช่าบ้านที่นี่อะครับเพราะว่าผมจะค้างแรมที่นี่เพื่อดู Siren Head อะครับ
ใช่ครับเขาดาว Siren Head
อ๋อมีอยู่มีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่
ตรงไหนครับ
นะครับหลังไหน
หลังนี้ฮะหลังนี้ฮะ
ไหนไหน
เฮ้ยได้บ้านอยู่ว่ะแล้วคืนละเท่าไหร่ครับ
คือละพันห้าครับผม
โอ้คือ
ฮะ ถูกเกิน
แพงไอ้บ้าคืนเดียวพันห้า
ใช่พี่ไม่ feel แฟนเนี่ยนะพี่
ไม่ใช่นี่บ้านบ้านเช่า
<laughs> อ๋ออ๋อโอเคพี่โอเคโอเค
เออนี่บ้านเช่าโถ่เอ้ย
ผมติดไว้ก่อนได้ไหมอะ
ซื้อไว้
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผม
ก่อนเหรอ
เดี๋ยว
ไม่พี่พี่พี่
ได้ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราได้เงินจากยอดวิวแล้วเราค่อยเอามาให้เขาไงพี่
ก็ใช่ไงก็ใช่ไงก็เดี๋ยวลองเดี๋ยวอัพคลิปอ่าสักล้านวิวก็เดี๋ยวผมจะเอาเข้าห้องมาให้นะครับ
โอเคไหมครับ
เอางี้แล้วกันคุณ เดี๋ยวผมให้กล้องเนี้ย ไปถ่ายรูปมาให้ผมหน่อยผมอยากเห็นไอ้เหมือนกันแบบไอ Siren Head เนี่ย
เอ้าแล้วหมู่บ้านคุณคุณไม่เคยเห็นเลยไงล่ะ
ท่านดิ
คือโอกาสที่มันจะออกมามีน้อยมาก
อ๋อโอเคครับผม
โอเคเดี๋ยวผมถ่ายให้ถ้าไม่งั้นฟรีนะถ้าแบบติดฟรีเลยนะ
ได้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 ครับผมได้ได้ได้
โอเคโอเคโอเคครับ
เอาเอากล้องไปเอากล้องไป
พี่มาให้ผมพี่
โอเคเอาไปเอาไปขอบคุณมากครับเอ้ยมีเด็กป่ะครับมีเด็กป่ะ
มีแบบ
เด็กเหรอคุณพวกคุณพวกคุณอยากได้เหรอ
เอิ่มเอิ่ม
ใช่ครับพอพอดี
เอาแบบตัวตัวท็อปตัวท็อปหมู่บ้านนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
ไอหมูไปเรียกมาดิ
ได้เพ่
พอดีผมต้องมีพิธีกรสาวด้วยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เพื่อที่จะได้แบบถ่ายรายการอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม
ใช่
โอเคครับรอสักครู่นะ
มาแล้วเพ่
มามาเลยหนูหนูมานี่หนูหนู
เย้ย
สวัสดีครับ
สวยสวยว่ะสวยว่ะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีครับ
ว้าวเฮ้ยกูขอกูขอคนเนี้ย
อุ้ย แบ่งกันพี่แบ่งกัน
ไม่ได้เอ้ยอ่ะมีมีอีกคนนึงไหมครับผม
มีมีไหมครับ
อีกคนเหรอครับไอหมู
มีไหมฮะ
ใช่ครับ
ไปเรียกมาดิ คนนี้อาจจะไม่ค่อยท็อปเท่าไหร่นะครับ
ได้เพ่
ไม่ top ไม่เป็นไรครับแต่ผมผมได้ตัว top มาแล้วอะ
อย่าหลุดอย่าหลุดใจเย็น
อ่ะน้องน้องชื่ออะไรครับ
โอเคฮะ
ชื่อนาวครับ
โอ้ชื่อนาวด้วยเว้ย
อุ้ย พี่หนาว
ชื่อนาวชื่อนาวชื่อนาว เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะอ่าแล้ว
ของชอบ
พูดพูดเก่งไหมครับพอดีว่าทางเราจะมาถ่ายรายการผีที่เนี่ยครับก็เลยต้องการพิธีกรผู้หญิงนะครับ
ใช่ครับ ใช่
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่อะครับ
โอ้โอเคโอเค
อ้าวสรุปเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายพี่
พี่ไผ่
ผู้หญิงผู้หญิง
ว่าไง
อ๋อ
หาย
อะไรหาย ไม่ไม่ถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงอีกคนนึงมาก็เดี๋ยวส่งส่งมาให้ผมนะครับ
เขา
ได้ครับผมได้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 
ใช่ครับใช่ครับ
ไปลูกน้อง
ครับใช่ น้องนาวครับน้องนาว
ว่าไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมายืนตรงนี้ครับมายืนตรงนี้
ใช่ครับยืนยืนปลายเตียงครับยืนปลายเตียงเดี๋ยว
ใช่ใช่ครับยืนยืนปลายเตียง
เดี๋ยวพี่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมจะนอนบนเตียงครับ
ไม่ใช่
เอาเอา
เดี๋ยวจะมาถ่ายจะถ่ายไง
เปิดรายการไงพี่เปิดรายการ
ไม่ได้เปิดรายการอย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวติดเรทเว้ย
โอเคพี่ได้พี่มา
โอเค
มองกล้องครับน้องนาว
<coughs> มองครับมอง
สามสองหนึ่ง action
เดี๋ยวเดี๋ยวกู แลนแลนแลน
อะไรพี่อะไรพี่
กูกูกูแบบแอบกอดได้ป่าวะ
ได้ได้พี่ได้เขาไม่รู้หรอกพี่
โอเคโอเคโอเค
<laughs> มองกล้องครับมองกล้อง
เออมันคือการเปิดรายการมันต้องแบบว่าโอบๆหน่อยนะครับแบบใกล้ๆใช่
ครับแบบ สนิทสนมครับสนิทสนม
แบบทำเป็นเฮ้ยว่าไงแบบจะได้สนิทกันนะครับ
ใช่ครับแบบซีกันอะไรเงี้ยพิธีกรคู่ใจ
แน่ใจเหรอครับ
แน่แน่แน่ใจครับ <coughs> เฮ้ย
ใช่ครับพิธีกรคู่ใจ
เอาถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายแล้วพี่ถ่ายแล้วหนึ่งสองสาม action
สวัสดีครับผมก็วันนี้ผมมาอยู่ในหมู่บ้านลับแลนะครับแล้วก็มาอยู่กับน้องอ่าน้องนาวครับผมก็เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์น้องเขานะครับว่า
เจ๊
Siren Head ที่เนี่ยมีอยู่จริงหรือเปล่านะครับน้องนาวเคยเห็น Siren Head ไหมครับ
อ่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นเลยนะ
แม่งมีอยู่ในหมู่บ้านนี้จริงปะวะ
มันมันใช่เหรอพี่พี่
กูมาผิดหมู่บ้านปะเนี่ย
มั่วหรือเปล่าเนี่ย
ไม่คือหมู่บ้านนี้มันขึ้นชื่อกับอ่าพวก Siren Head มากๆเลยนะครับใน YouTube นี่ว่อนเลยอ่ะ
อ่ามันเป็นแค่ตำนานที่คุณพ่อคุณแม่ชอบเล่ากันอะ
อืมโอเคถ่ายถ่ายต่อไหม
ถ่าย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 พี่ถ่ายถ่ายถ่าย
กูกูกูว่ากูว่าคัดเถอะคัดคัดก่อน
อบอบอบพี่อบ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 ก่อนพี่อบปิดคลิปอบปิดคลิป
อ๋อ โอเคโอเคโอเคครับไว้ยังไงเดี๋ยวคืนนี้ผมจะมาพิสูจน์กันนะครับ
เย่คัด
โอเคเออเป็นไงบ้างวะ
ได้พี่ได้พี่เดี๋ยวเราอัพโหลดเลยพี่เอากล้องมาพี่
ฟุตเทจอ่ะเก็บไว้เก็บ โอเคโอเค
แล้วนี่เราต้องถ่ายให้เขาไหมพี่
เออเดี๋ยวค่อยถ่ายได้ได้อยู่ฟรีด้วย โอเคครับน้องนาวเอ่อ
ใช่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 
เดี๋ยว เจอกันตอนเย็นๆนะครับผม
ได้เลยครับ
ใช่ครับ
มา
ว่าแต่พวกคุณว่าแต่พวกคุณรู้ไหมว่าตู้กดน้ำตกกดขนมอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ยังไงอะ
เตรียมของให้เรียบร้อยนะครับ เอ่อ
เมื่อเช้า
มันไม่มีไฟครับมันไม่มีไฟ
บอกบอก
โอเค
บอกผู้ใหญ่บ้านให้ติดไฟนะ
<laughs>
แล้วตู้น้ำมันจะใช้ได้เอง
ใช่ครับ
โอ
อ่ะ
<laughs> มีตู้ไม่มีไฟก็ใช้ไม่ได้นะครับ
เคเลยครับ
แมนแมนเก๋เปล่า
ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่
ครับเจอกันครับผม
ครับโอ้
ครับ
เย็นๆนะครับ
ยอยู่บ้านนี้จริง
อาบน้ำให้เรียบร้อย
อุ้ยโอเค
เขาจะได้หอมๆไงพี่เวลาถ่ายคลิป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปสำรวจกันไปสำรวจกันดีกว่าไป
มาพี่มามามา
อืมต้องต้องเจอผู้ใหญ่บ้านว่ะผู้ใหญ่บ้านนี่ทรงทรงจะคือคือแบบ
เขาหน้าตาเป็นยังไงพี่
เฮ้ยเคยเคยดูไอซีรีส์ลุงแซนดิสป่ะไอรับใช้ลุงอ่ะ
เออเคยผ่านผ่านพี่ผ่านผ่านเห็น
เออไอทรงทรงเหมือนไอโล้นอ่ะทรงเหมือนไอโล้นอ่ะ
ยอดวิวเยอะๆอยู่ อ๋อไอ้โล้นไอ้แก่ๆนั่นเหรอพี่
เออไอคนทำนี่มันตายห่าไปอย่างว่าลงไม่ลงสักที
อ๋อ ไม่แน่ใจพี่ผมก็ไม่ได้ดูแล้วอ่ะ
เฮ้ยนี่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทรงผู้ใหญ่บ้านเลย
อ๋อนี่พี่คนนี้แหละที่ผมเห็นเขาแอบดูอ่ะ
แอบดูเลย
นี่คนนี้แอบแอบแอบดูเราคุยกับคุณคนนั้นอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะสวัสดีครับ
อ่าคุณใช่ผู้ใหญ่บ้านไหมครับ
เดี๋ยวลุงลุงครับคุณลุงชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมคือพัตติต้าครับ
เออพอดีนะ
คุณลุงพัดโอ้โห
เออ ลุงพัด
คุณคุณเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ไงครับเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เยี่ยอะไรวะเนี่ยโอเคเอ้ยพอดีพวกผมอ่ะจะมาล่าท้าผีครับจะมาล่าผีเอ่อไซเรนนะครับ
อืม
ผีหัวลำโพงกับผีเปรตนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ผีเผลออะไรที่นี่ไม่มีหรอก
เอา
อืม
อะไรวะ
มันมันใช่แล้วป่ะพี่ผมว่าไม่น่าใช่นะพี่
ไม่รู้ ถ้างั้นเดี๋ยวรอตอนกลางคืนแล้วกันไป
ครับเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
พี่เราไปไหนกันต่อดีพี่
ที่ไหนก็ได้อืม
ไปพี่ไปไปไป
เออคุณคนดังคุณคนดังครับ
อ่ะครับว่า
คือคุณมาล่าท้าผีใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
คือผมเจอรอยเลือดอะครับ
เฮ้ย
ไหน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 พาไปหน่อยพาไปหน่อย
พี่ตามผมมาตามผมมา
ให้ไวเลยให้ไวเลย
พอดีผมมาเดินเล่นแถวรอบๆหมู่บ้านแล้วผมก็เจอรอยเลือดนะครับไม่รู้ว่ารอยเลือดอะไร
ใช่เหรอ
เมนใครหรือเปล่า
ใช่ครับ มีอะไรจะเยอะขนาดนี้
โอ้โห
อย่า
ไม่ใช่แล้วครับ
นี่ครับตรงนี้เลย
ถึงยัง เฮ้ย
นี่
เฮ้ย พี่พี่ผมว่า
ไอ้นี่มัน
ไม่ใช่แล้วพี่
redstone <laughs> อันนี้มัน redstone เอ้ย redstone
เลสโตเหรอ
อันนี้มัน redstone ครับมันคือสายไฟคุณควรเอาไปใช้
ใช่ครับ
อ้าว
นะเนี่ย
เอาไปใช้ในหมู่บ้านเนี่ยนะไปต่อไฟเนี่ยนะอันนี้ไม่ใช่เลือดนะเนี่ย
ของใครวะมาวางแถวนี้
เออมันไม่ใช่เลือด
เฮ้ย มีหมาด้วย
หมามันก็ธรรมชาติครับหมาบ้าน
เอออะไรเนี่ย
ฮะ
คุณ
ดำอยู่ในป่านะ
ไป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 เฮ้ยแล้วคุณมาอะไรกันเยอะแยะเนี่ยเฮ้ยผมกลัวนะเนี่ย
แตกตื่นอะไรเนี่ย คุณแตกตื่นอะไรกันเนี่ยเก็บไฟไปด้วยนะครับคุณเดี๋ยวไฟหมู่บ้านไม่มี
ผมผมได้ยินว่าเลือดเลือดไงครับ
ไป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 แดน
ครับพี่
เอ้ยเดี๋ยว มึงอยู่ข้างนอกก่อนได้ป่าวะ
หืม
กูกูกูจะนอนแล้วอ่ะ
ทำไมอะพี่ อ๋อได้พี่เดี๋ยวผมเฝ้าเป็นบริการดเฝ้าให้
เออเออเออ
แต่ตอนเนี้ยพี่
แล้ว ว่า
ผมว่าผมอยู่ข้างในได้ไหมพี่ยืนตรงหน้าประตูอะ
ได้ได้ได้เอ้ยไม่แล้วแล้ว
ไม่ไม่ยุงอะพี่
แล้วถ้าเกิดน้องนาวมาแล้วเรียกกูด้วยนะ
ได้พี่เดี๋ยวพี่อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะพี่เดี๋ยวผมรอข้างนอกก็ได้พี่รอบ้านนี้
โอเคโอเค ได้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 
พี่พี่เจอกันพี่
นอนแล้วนอนแล้ว โอ้ยง่วงอ๋อ
พี่พี่นัก YouTube
เดี๋ยวพี่ฮะ
พี่นัก YouTube
เดี๋ยวอะไรคือพี่นัก YouTube อ่ะ
เอาพี่พี่เป็นนัก YouTube ไม่ใช่เหรอ
ยูทูบเบอร์
อ๋อยูทูบเบอร์
เออนักยู
โทษทีค่ะ
<laughs> ยู
เกิดเกิดเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ฮะอะไรอะไร
แจมพี่แชมป์
อะไร ว่า
ผมได้สาววัดด้วยผมได้สาววัด็ด้วย
เย ด
สวัสดีค่ะ
เป็นไงพี่แจมสุดแล้วแจมกับน้องนาวอีก
สาวญี่ปุ่น
เป็นไงพี่กิโมโนกิโมโน
กิโมโนว่ะเฮ้ยอ่าไอโยโมโตะ
อาซึมิปะโตสมุปะกะปะเด
เฮ้ยเฮ้ยเลิกไร้สาระได้ละเฮ้ยหิวข้าวว่ะมีใครมี
ใจเย็นนะคะใจเย็น
พี่พี่พี่
ข้าว ว่า
มีอยู่มีอยู่ค่ะ
ผมว่า
อ๋อนี่เขาเอาข้าวมาให้
นั่นแหละพี่
เดี๋ยวกินก่อน
ผมผมกะจะชวนพี่ไปชิ่งอาหารอยู่เดี๋ยวพี่
นี่ครับ แมวแมวแมว เรามีตังเรารวย อ่าสองสาวครับสองสาว
ว่าอะไรเหรอคะ
เขาว่าไง
โอ้เรียกปูผมกันด้วยอืมเดี๋ยว คืนนี้ไปล่าท้าผีกับพวกพี่ไหมจ๊ะ
ใช่ไปไหมครับน้องนอน
อืม
ผีน่ากลัวไหมอะคะผมไม่เคย
ไม่น่า
น่ากลัว
เห็น
กลัวครับผีน่ารัก
ไหมอ่ะ
ไม่แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าเจออะไรนะครับน้องนาว
ผีน่ารัก
เหมือนเห็นอะไรแดงๆตัวแดงๆใหญ่ๆไม่รู้ว่าเขาอยู่ด้านนอก
โอ้ยเฮ้ยหรือว่าจะเป็น Siren Head วะ
พี่ไปเช็คพี่ไปเช็ค ใช่พี่ไปเช็คไปเช็ค
Siren Head ป่าวะเฮ้ยจริงๆด้วย
ไปเช็คพี่ไปเช็ค โอ้
โอ้เห็นตัวเป็นๆว่ะเฮ้ย
พี่ ทำไมตัวมันใหญ่จังอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยเรา
พี่ตากล้องตากล้องตากล้อง
มึงเดี๋ยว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 
เอากล้องนี้กล้องนี้ก็มีกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
ไปไปหานี่ก็ไปหาเอ่อผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่
บ้านนี่ไงไงพี่นี่ไง
โอ้หลบในโอ่งด้วย
นึกว่าปอบ ผู้ใหญ่บ้าน
ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตากล้องตากล้อง
เฮ้ยผู้ใหญ่บ้านมานี่มาเลยเร็วเร็วเร็ว
ผู้ใหญ่บ้านเร็ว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 
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ Siren Head นะครับผม เออแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านสติแตกไปแล้วครับคุณผู้ชมครับผู้ใหญ่บ้านมีอะไรที่แบบว่าสามารถสู้กับ Siren Head ได้บ้างครับ
ใช่ครับใช่ครับเร็วๆครับขอวุ้นหน่อยครับผู้ใหญ่บ้าน
ก็มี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 
เอามาครับเอามา
มานี่มานี่มานี่
เราไหนบอกว่าไม่มี Siren Head ไงครับทำไมวันนี้ผมถึงเจอ Siren Head ล่ะครับ
ก็นี่มันเป็ดไม่ใช่
จริงครับ
เอา
ผี
เอา
อ๋อนี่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 
อ๋อที่พวกผมกำลังตามหากันก็คือเป็ดที่พวกคุณพูดจะเนี่ยแหละครับ
ใช่ครับใช่ครับนี่เลย
โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอเค
ครับพี่ไปไปพี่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  let's go let's
เอาไว้ยิง
ไม่ไม่ไม่คุณเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อนแล้วทำไมคุณทำสะพานสูงสูงไว้อ่ะ
go
เดี๋ยวมันลอดเข้าไม่ได้ครับตัวมันสูงไป
อ๋อมันตัวมันสูงพี่มันติดหัว
ไม่ใช่ไม่ใช่แสดงว่าคุณก็ปิดบังพวกผมมาดิทั้งนั้นน่ะ
อ้าวคุณยังไงเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยคุณผู้ใหญ่บ้าน
มันไม่ใช่ผีคุณถามหาผีไม่ใช่เป็ด
เอ้า
เออ
ยังไงวะ
เราเราผิดแล้วพี่
ไม่มันก็คือ
หรือว่าเราพูดไม่เคลียร์
มันคือ Siren Head เว้ย
มันก็อันเดียวกันหรือเปล่ามันก็คือคือเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่เป็ดอะก็คือ Siren Head ที่พวกผมตามหากันอยู่โอ้ยคุณนี่เนาะ
อ้าวเหรอ
โอ้คุณเออ
โอ้
ไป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 ปรับ
พี่พี่พี่ยิงข้างบนพี่ขึ้นบนขึ้นบนพี่ขึ้นบน
เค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 
ไปพี่ไปไปผมตั้งกล้อง
ถ่าย มึงถ่ายนะไรอันมึงถ่ายนะ
ผมถ่ายอยู่ผมถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่พี่พี่เอาเอาแบบหล่อๆนะพี่หล่อๆนะ
เออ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 ยิงอยู่ยิงอยู่ ย่า
ไอพี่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 
โอ้ มึงตั้งกล้องอย่างเนี้ย
ตั้งแล้วพี่ตั้งแล้วเนี่ยยิงอยู่พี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 ่
หนึ่ง เออ
พี่เร็วๆพี่เร็วๆพี่มุมกำลังสวยมุมกำลังสวยพี่เร็วๆพี่
กูยิงอยู่ มันนิ่งมันนิ่ง
พี่โอ้โหพี่มันมันยืนมันยืนพี่มันยืนพี่มันกำลังพิจารณาธรรม
โอ้
แจมแล้วพี่โอ้ผมตกผมตก
โอ้แล้วจะโอ้โหแล้วผู้ใหญ่บ้านไม่ช่วยกูเลย
ผู้ใหญ่
เอ้ย
เย้งเย้งเย้ง
บ้านขึ้นมาผู้ใหญ่บ้าน
เอ้ยเดี๋ยว
เย้ง
เฮ้ยขออาหารหน่อยครับ
พี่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 เร็วๆพี่เร็วๆพี่อยู่ตรงผมพี่ผมกลัว
โอ้แป๊บนึง
พี่แชมป์
เอาไปค่ะเอาไปเอาไป
กูกินอยู่
เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมแล้วพี่ผมเจ็บผมเจ็บ
เฮ้ยมันตายตัวหนึ่งมันเอาไม่ใช่ยังไม่ตาย
ยังพี่ยังยังผู้ใหญ่บ้านช่วยยิงอยู่พี่
ไม่ใช่บ้าโอ้ยกูกูจะล่วงกูจะล่วง
พี่เอาพี่แชมป์ระวังพี่ระวัง พี่ค่อยๆพี่ค่อยๆพี่ยืนดีๆพี่
โอเคครับคุณผู้ชมครับ มึงมึงมึงเล็กคอจอนดิ
record แล้วพี่ record ยาว record ยาวพี่
โอเค คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็กำลังจะจะตาย เอ้า น้องนาวมาระวังตัวด้วยนะครับอุ้ย เชื่อเป็น
เป็นกล้องเป็นมุมกล้องพี่เป็นมุมกล้องแล้วแล้วก่อนแล้วก่อนเลยพี่
มาให้กำลังใจหรือเป็นภาระกูเนี่ยเฮ้ย
น้องดาวน้องดาวน้องดาวหลบครับระวังครับระวังครับ
กูยิงอยู่
พี่พี่พี่มันตายยากจังเลยเนี่ย
ไม่รู้กูยิงอยู่ โอ้กูกูยิงเรื่อยๆ
พี่ระวัง
เฮ้ย มันตายหมดแล้วว่ะตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
หมดยังพี่หมดยัง หมดแล้วพี่หมดแล้วพี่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 ปิดคลิปปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนพี่
เฮ้ยสาวๆครับมาสาวๆมานี่หน่อยครับสาวๆ
เอาเลยครับแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะพี่เปลี่ยนเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
โอเคโอเคโอเคได้ได้
คลิปตรงนี้ตรงนี้แบบจะได้หล่อๆแบบ
อ่าอยู่อยู่อยู่กันสองมุมอยู่อยู่สองมุมเลยครับอยู่สองมุม
ผู้ฆ่าผู้ฆ่า สาวๆครับสาวๆยืนยืนซ้ายขวาเลยครับสาว
ก็วันนี้นะครับ พวกเราคู่หูพาตะลุยก็ได้ทำการปราบเอ่อไซเรนเฮดตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อยากให้พวกเราเนี่ยไปปราบผีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง description นี้เลยนะครับใต้คลิปนี้เออสำหรับวันนี้ผมพวกผมสองตัวขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครคำว่า
ๆอย่า ผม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 
ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับขอบคุณครับเฮ้ยผู้ใหญ่บ้าน
ใช่บ้าน
เออครับครับครับ
เชิญครับเชิญเชิญสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์อีกหน่อยเดี๋ยวพี่แบบ
ผมถามเลยหน่อยทำไมคุณไม่บอกผมว่าไซเรนเฮดอยู่ที่นี่อ่ะ
ความจริงแล้วผมก็ติดปิดบังพวกคุณนี่แหละ
เอาปิดบังเพื่อ
รู้ไหมถ้าคนถ้าคนพยายามไปตามหา Siren Head อ่ะ มันจะโกรธ
มันก็ตายห่าไปแล้วไงครับ
ก็ใช่ไงมันตายแล้วแต่ไม่เคยมีใครฆ่ามันมาก่อน
เออ ที่ผมฆ่าได้อะเพราะว่าพวกผมก็คือคู่หูพาตะลุยยังไงล่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับนักปราบผีชั่วราชอาณาจักร
อ๋อ
<laughs> อะไรนะอีกรอบหนึ่ง
นักปราบผีชั่วราชอาณาจักร
ทั่วทั่วราชอาณาจักรเออ
นั่นแหละพี่
ปิดปิดรายการให้ผมหน่อยครับ
ครับปิดคลิปปิดคลิปกดอย่าลืมกดไลค์กด subscribe
อ่าโอเคครับก็สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ
<laughs> พูดเหมือนเคยทำโอเคขอบคุณมากครับเก็บกล้องเก็บกล้องเก็บกล้อง
เคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่บ้านพี่เอากล้องมาหน่อยพี่ผมจะไปอัพโหลดไฟล์
โอเค โอเคอันนี้อันนี้คือค่าตอบแทนของพวกผมมีไหมครับเพราะผมฆ่าไซเรนเฮดได้
ใช่ครับผมอุตส่าห์ปราบผีให้อ่ะ
ใช่
ใช่ครับเนี่ยผมเหนื่อยเนี่ย
หยอกหยอกหยอกขอขอขออาศัยอยู่ฟรีนะครับวันหนึ่ง
ใช่ครับ
เอาได้เลยครับ
แต่
โอเคแล้ว
ตามสบายเลย
พี่พี่เราแนะนำผู้ใหญ่บ้านหน่อยได้ไหมพี่
ว่าว่า อะไรวะ
หมู่บ้านเนี่ยครับทุกอย่างดีหมดเลยครับยกเว้นไฟไฟไม่มีแต่อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้ามีครบเลยผมงงนะครับผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ครับใช่ใช่ อ๋อน้องสาวๆครับไปตามพี่มา
อ่ะเชิญเชิญครับไปไปกินเลี้ยงกันครับสาวๆเชิญพี่
ไม่ใช่กินเลี้ยง มามามาตามมา
เชิญครับสาวๆเชิญครับลงมาเลย
เอาหาย
อ้าวโอ้โห
โอ้กระโดดลงมาเลยว่ะเฮ้ย จ่าพนมว่ะจ่าพนมว่ะ
นึกว่าซาตาน
มาครับ
เฮ้ยทาซาน
โอ้ เชี่ยหมู่บ้านนี้แจ่มจริงไลอัน
รวมสมบูรณ์ด้วยนะพี่แบบแล้วก็แบบ
ใช่ใช่
เอิ่มเอิ่มขาวจั่วเลย
ไปไปไป
เชิญครับเชิญครับสาวๆ
แลนแลน ห้องนี้พี่ขอ
ครับพี่ งั้นผมห้องนี้แล้วกันเชิญครับคุณกิโมโนคุณอสปโตะมานี่ครับ
อ่า
เชิญเชิญอิสเปเป๊ะเลยครับข้างในเลยครับ
มา มานี่ครับ
เราจะมาดึบดึบครับอิสเปเป๊ะ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว วันนี้ผมจะ
เจอกันนะพี่สวัสดีนะพี่
เล่าเรื่องผี เออ วันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องผีให้ฟังนะครับเพราะ
อ่ะครับผม
พร้อมพร้อมฟังไหมเอ้าอะไรไรอัน
ผมมาตั้งกล้องพี่
มึงตั้งกล้องทำไม เอาไปเฮ้ย
เผื่อไว้ไงพี่เผื่อไว้
ไม่เผื่อไม่เผื่อ
ผมจะทำธุรกิจเสริมด้วยไงพี่
ไม่เผื่อไม่เผื่อไม่เผื่อไม่ชอบไม่ชอบ
โอเคพี่โอเคครับ สวัสดีพี่
ครับก็พร้อมพร้อมที่จะฟังยังครับ
พร้อมพร้อมพร้อม
กันละครั้งหนึ่งนะครับนานไม่นานเท่าไหร่มีผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ในห้องสองต่อสอง แล้วหลังจากนั้นก็
ไปดีกว่า
ถามดิก็อะไร
ก็ก็อะไร
ก็
บวกบวกยิงยิงยิง
ไม่ถามว่าเฮ้ย
ยิงยิงยิงบวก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 